จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการพลังใจครอบครัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะดิฉันสาวลักษณ์อิทธิเวช
สวัสดีครับผมบุญชัยทิเวศวันนี้รายการพลังใจครอบครัว เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังหวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง การอุทิศตนต่อกันในชีวิตคู่ ก่อนที่เราจะคุยกันในเรื่องนี้นะครับเชิญรับฟังเพลงจากสถานีก่อนนะครับ
ในพระคริสต์พวกเรามีพลัง มีความหวังมีกำลังต่อสู้ไป ในพระองค์พวกเราไว้วางใจ ในพระองค์พวกเราพร้อมก้าวไป เพราะพระองค์ทรงเป็นทางนั้น และเป็นความจริง ไม่ว่าหนทางนั้นจะแสนไกล ไม่ว่าหนทางนั้นต้องเดียวดาย หากสับสนในจิตใจที่วุ่นวาย หากเธอเหงาไม่มีใครที่ข้างกาย โปรดจงรู้ว่ายังมีฉัน และพระองค์ ขอให้เธออย่าท้อแท้ ต่อสิ่งใด โปรดจำไว้ว่าเธอนั้นยังคงมีฉัน คอยเป็นกำลังใจให้เธอทุกวันยามเมื่อเธอ อต้องการ และจะอธิษฐานต่อพระบิดาเพื่อพระองค์จะปกปักรักษา พระองค์จะนำพาให้เธอและฉันมีชีวิตนิรันดร์ ขอให้เธออย่าท้อแท้ ต่อสิ่งใด โปรดจำไว้ว่าเธอนั้นยังคงมีฉัน คอยเป็นกำลังใจให้เธอทุกวันยามเมื่อเธอต้องการ และจะอธิษฐานต่อพระบิดาเพื่อพระองค์จะปกปักรักษา พระองค์จะนำพาให้เธอและฉันมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์จะนำพาให้เธอและฉันมีชีวิตนิรันดร์
ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการอุทิศตนต่อกันในชีวิตคู่ ซึ่งเป็นแง่มุมหนึ่งของความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างสามีภรรยานะคะ หากชีวิตคู่ตั้งอยู่บนความรักที่หวานแหววและโรแมนติกเพียงอย่างเดียว ชีวิตคู่ก็คงจะล่มสลายได้ในไม่ช้านะคะ หากท่านผู้ฟังอยากจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขและยั่งยืน ก็จะต้องสร้างครอบครัวขึ้นบนพื้นฐานที่มั่นคง นั่นก็หมายถึงต้องมีพื้นฐานของการคิด ความรู้สึก การพูด และการกระทำที่ถูกต้องเหมาะสม พื้นฐานที่สำคัญในชีวิตคู่เรื่องหนึ่งก็คือ การอุทิศตนต่อกันนั่นเองค่ะ การอุทิศตนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของความรัก ซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำ ความรักที่อดทนนานและกระทำคุณให้ นี่เป็นความรักอย่างพระเจ้านะคะ เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบที่มาจากพระองค์ ความรักจะคงทนและงอกงามไม่ได้ หากปราศจากการอุทิศตนต่อกัน การวิจัยพบว่าคู่สมรสที่มีการอุทิศตนต่อกันอย่างสูง จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้ดีกว่าคู่สมรสที่ปราศจากการอุทิศตนต่อกัน หากท่านทั้งสองไม่อุทิศตนต่อกันมากพอ นานวันเข้าความรู้สึกห่างเหินจะเพิ่มขึ้น ท่านจะรู้สึกว่าท่านเป็นคนแปลกหน้าต่อกัน ไม่มีอะไรในชีวิตร่วมกัน ไม่มีความสนิทสนมรักใคร่กันเหมือนแต่ก่อน ความพึงพอใจและความสุขในชีวิตคู่ก็จะน้อยลงนะคะ และอาจจะไม่มีอะไรที่ทำให้คุณเสียใจ หรือเจ็บช้ำน้ำใจมากมาย ไม่มีอะไรที่ขัดแย้งหรือโกรธกันแบบแตกหัก ท่านเพียงแต่รู้สึกว่าท่านไม่เชื่อมโยงกัน ไม่เข้าใจกัน ไม่อาจจะตอบสนองความต้องการของกันและกันได้ และไม่อาจจะเปิดใจต่อกันเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็มีคำกล่าวไว้ว่า กำแพงระหว่างท่านทั้งสองจะหนาขึ้น สูงใหญ่ขึ้น และแยกท่านทั้งสองออกจากกันในที่สุด การอุทิศตนนะคะ เป็นภารกิจที่สำคัญในชีวิตคู่ ท่านทั้งสองจะต้องกระทำให้แก่กันและกัน ไม่ใช่ว่าใครคนหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายอุทิศตนอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ จะต้องเสริมซึ่งกันและกันเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความสมบูรณ์ขึ้น ท่านทั้งสองจะอุทิศตนให้กันได้อย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อท่านรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และเป็นที่รักของกันและกัน และท่านรู้สึกว่าท่านได้รับจากอีกฝ่ายหนึ่ง พอๆกันกับที่ท่านให้ ที่สำคัญนะคะ หากท่านอยากให้เขาหรือเธออุทิศตนให้แก่ท่านมากเท่าใด ท่านจะต้องอุทิศตนให้แก่เขาหรือเธอมากเท่านั้นด้วยนะคะ เชิญพักสักครู่นะคะ
ในชีวิตฉันพบแต่สิ่งเลวร้าย ก็เพราะฉันพลั้งพลาดไป ก็มีใคร เล่า อยากร้องไห้ ก็มีใคร บ้าง อยากเสียใจ แล้วตัวฉันเอง จะต้องการ เสียใจ ไปเพื่ออะไร ก็ผิดไป แล้วตัวฉันเองก็รู้ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจ จะมีใคร เล่า ไม่เคยผิด จะมีใคร บ้างไม่เคยพลั้งพลาดไป แล้วทำไมทุกคนต้องให้ร้าย ว่าตัวฉันนั้นเป็นคนไม่ดี
ยังมีใครคนหนึ่ง ที่พร้อมจะเข้าใจ และพร้อมให้อภัย หากเพียงเธอเดินเข้ามา เขาผู้นั้นจะเช็ดน้ำตา และจะเป็นเพื่อนเธอตลอดไป เขาคือความรัก คือพระเยซู ต่อจากนี้ไป ฉันจะไม่อ่อนแอ ลืมความพ่ายแพ้เพราะฉันยังมี ยังมีใครคนหนึ่ง
ที่พร้อมจะเข้าใจ
และพร้อมให้อภัย
หากเพียงเธอเดินเข้ามา
เขาผู้นั้นจะเช็ดน้ำตา และจะเป็นเพื่อนเธอตลอดไป เขาคือความรัก คือพระเยซู
ยังมีใครคนหนึ่ง ที่พร้อมจะเข้าใจ
และพร้อมให้อภัย
หากเพียงเธอเดินเข้ามา
เขาผู้นั้นจะเช็ดน้ำตา
และจะเป็น
เพื่อนเธอตลอดไป เขาคือความรัก คือ พระเยซ
เขา
ู
คือ
ความรัก คือพระเยซู
เขาคือ
ความรัก คือพระเยซู
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การอุทิศตนต่อกันนั้น หมายถึงการมอบตัวของเราให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งก็หมายถึงการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือการลดความเป็นตัวเองลงให้น้อยลงไปนะครับ ยอมที่จะเสียสละสิ่งที่เป็นตัวฉันเพื่อตัวเธอให้มีมากขึ้น และยังรวมหมายถึงยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งๆที่คิดว่าตัวเองดีอยู่แล้วก็ตามนะครับ ให้อีกฝ่ายหนึ่ง มีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของเรา และถือว่าความต้องการของเธอนั้นมีความสำคัญพอๆกับความต้องการของเราเองด้วยนะครับ การอุทิศตนต่อกัน ยังหมายถึงยอมสละความต้องการของตัวเราเองเพื่ออีกฝ่ายหนึ่ง และพร้อมเสมอที่จะเป็นที่พึ่งให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ นอกจากนี้ยังหมายถึงการห่วงใยในความทุกข์สุขของกันและกันนะครับ มีความอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งได้ การอุทิศตนต่อกันยังหมายถึงการร่วมรับรู้ในความทุกข์ยากของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย และมีการปกป้องความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ให้มีความมั่นคงปลอดภัย ไม่ให้มีอะไรมาทำลายความสัมพันธ์นี้ไปจากตัวของเราทั้งสองคนนะครับ นอกจากนี้ยังหมายถึงการมีความรับผิดชอบต่อกัน มีความรับผิดชอบในความทุกข์สุขที่เกิดขึ้น และรวมทั้ง รับผิดชอบต่อสวัสดิภาพของกันและกัน และให้ความร่วมมือในการที่จะแก้ไขปัญหาครอบครัวร่วมกัน และยังรวมถึงการพยายามทำสิ่งที่ดีสุดเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งเกิดความพึงพอใจ ท่านผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้ตรงกับคำพังเพยในภาษาไทยที่ว่าร่วมหัวจมท้าย หวังว่าท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินคำคำนี้มาแล้วนะครับ มันเป็นความตั้งใจอย่างมั่นคงนะครับในความรักที่มีต่อกัน ที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ต่อสู้ด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน และเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งนะครับ มีความยากลำบาก อีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าไปร่วมประคับประคอง ร่วมกันแบกความยากลำบากนั้นด้วยกัน โดยเสมือนหนึ่งว่าเราเป็นคนคนเดียวกัน หรือเป็นทีมเดียวกันนะครับ มาพูดอีกด้านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการอุทิศตน เรื่องของการแบ่งปัน เมื่อเราทั้งหลาย มีคู่ครองหรือเราแต่งงานกันแล้วนะครับ เราก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อแบ่งปันให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง การแบ่งปันในที่นี้หมายถึงแบ่งปันทั้งประสบการณ์แห่งความทุกข์และประสบการณ์แห่งความสุขให้แก่กันและกัน ยังหมายถึงการแบ่งปันความรู้สึกนึกคิดและความใฝ่ฝันของเรา แบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อจะได้รับสิ่งดีร่วมกันนะครับ ในสัมพันธภาพแห่งชีวิตคู่นั้นนะครับท่านผู้ฟัง ความเป็นตัวคุณต้องน้อยลง ความเป็นตัวฉันก็ต้องน้อยลง แต่ความเป็นตัวของเรา ทั้งสองต้องมากขึ้นนะครับ นี่คือความหมายของการอุทิศตนที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ที่จะทำให้เรามีความสุขและยั่งยืนนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เราแต่ละคนนั้นจำเป็นจะต้องลดสิ่งที่เรียกว่าฉันให้น้อยลงและสร้างสิ่งที่เป็นเราให้มากขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่าในการดำเนินชีวิตคู่นั้นนะครับ คุณและเธอจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม เป็นส่วนสำคัญของชีวิตของกันและกัน เมื่อเรานึกถึงตนเองฝ่ายเดียวนะครับ และไม่มีตัวเขามามีส่วนร่วมในชีวิตนะครับ ก็จะทำให้สูญเสีย สมดุลในครอบครัว ดังนั้นนะครับ ท่านต้องมีเขา และเขาต้องมีท่านเป็นส่วนสำคัญอยู่เสมอในชีวิตคู่ และท่านทั้งสองก็จะสามารถร่วมกันตัดสินใจและใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุข และมีเป้าหมายร่วมกัน มีความใฝ่ฝันร่วมกันได้อย่างดีนะครับ เชิญพักฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยต่อนะครับ
อยู่ในพระคริสต์ ชีวิตฉันแสนอุ่นใจ จะไปทางไหน มีพระเยซูคอยเฝ้าดูแลไม่ว่าพรุ่งนี้ฉันจะหลงผิดพลั้งไปก็ตามแต่ พระองค์ยังแค่ฉันไม่เปลี่ยนใจ
ทรงเปี่ยมด้วยรัก ความหวังให้ฉันก้าวไป เปี่ยมกำลังใจ เมื่อพบเจอปัญหามากมายมีองค์พระคริสต์ ฉันมั่นคงต่อสู้มันไม่เดียวดาย แม้วันสุดท้ายพระองค์ก็ทรงอยู่ เรามีองค์พระเยซูผู้ทรงประทานสิ่งที่ดีๆ จวบจนวันนี้รักเราไม่เปลี่ยนแปลง ยืนเคียงข้างฉัน ไม่เคยทิ้งกันไปไกล เราจึงอุ่นใจเมื่อมีพระองค์
อาจจะมีบางวันดูเหมือนเราเหนื่อยและท้อใจ
ก็จะมีพระเยซูข้างกายเราเสมอ
เรามีองค์พระเยซูผู้ทรงประทานสิ่งที่ดีๆ
จวบจนวันนี้รักเราไม่เปลี่ยนแปลง
ยืนเคียงข้างฉัน
ไม่เคยทิ้งกันไปไกล
เราจึงอุ่นใจเมื่อมีพระองค์
เรามีองค์พระเยซูผู้ทรงประทานสิ่งที่ดีๆ
จวบจนวันนี้รักเราไม่เปลี่ยนแปลง
ยืนเคียงข้างฉัน
ไม่เคยทิ้งกันไปไกล
เราจึงอุ่นใจเมื่อมีพระองค์
เรามีองค์พระเยซู
ผู้ทรงประทานสิ่งที่ดีๆจวบจนวันนี้รักเราไม่เปลี่ยนแปลง ยืนเคียงข้างฉัน ไม่เคยทิ้งกันไปไกล เราจึงอุ่นใจเมื่อมีพระองค์
ท่านผู้ฟังคะ เรากลับมาพิจารณาเรื่องการอุทิศตนต่อกันในชีวิตคู่นะคะ เราต้องสำนึกเสมอ ว่าเราเป็นทีมเดียวกันนะคะ ชีวิตคู่จะไปได้ดีก็ต่อเมื่อท่านทำงานร่วมกันเป็นทีม จงจำไว้นะคะว่าท่านไม่ได้อยู่คนเดียว ท่านอยู่เป็นคู่ หากท่านจะทำอะไรเหมือนตอนเป็นโสด หรือคิดอะไรแบบข้ามาคนเดียวแล้วเราก็ ต้องเปลี่ยนหรือต้องฝึกตนเองสมัยนะคะ พยายามเตือนตนเองให้นึกถึงเขาหรือเธอบ้างนะคะ โดยเฉพาะหากจะตัดสินใจทำอะไรที่มีผลต่ออีกฝ่ายหนึ่ง ก็จงคำนึงถึงความรู้สึกนึกคิดของฝ่ายนั้นด้วย จงพยายามร่วมมือร่วมใจกันตั้งเป้าหมายร่วมกัน และสร้างความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกลมกลืนกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกว่าจงเป็นทีมเดียวกัน เสริมซึ่งกันและกัน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความสมบูรณ์ค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะ ที่สำคัญในการอุทิศตนต่อกันในชีวิตคู่นั้นก็คือว่า ควรจะมีความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เมื่อท่านเพิ่งแต่งงานใหม่ๆ ดูจะเป็นการง่ายที่จะอุทิศตนต่อกัน แต่เมื่อใช้ชีวิตร่วมกันมานานแล้ว การอุทิศตนต่อกันอย่างต่อเนื่อง และเสมอต้นเสมอปลาย ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ก็เป็นสิ่งที่ท่านควรจะทำให้ได้นะคะ มีงานวิจัยหนึ่งพบว่า สิ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิตคู่ก็คือ ระดับและระยะเวลาของการอุทิศตนต่อกันนะคะ คู่สมรสที่อยู่ด้วยกันอย่างยาวนาน และมีความสุข จะมีการอุทิศตนต่อกันในระดับที่สูง และเสมอต้นเสมอปลายกว่าคู่สมรสที่หย่าร้างกัน ในชีวิตคู่นะคะ จะต้องมีการอุทิศตน มีความมุ่งมั่นที่จะอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ หากปราศจากการอุทิศตนแล้ว การหย่าร้างจะเกิดขึ้นไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนี้ท่านลองถามตนเองดูสิคะว่า ท่านอุทิศตนต่อกันมากพอหรือยังคะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ขอเรียนให้ท่านผู้ฟังทราบว่ารายการพลังใจครอบครัวจะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกทางสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า หากท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับรายการนี้ หรือปรารถนาที่จะรับคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องครอบครัว ท่านผู้ฟังสามารถทำได้โดยเขียนจดหมายถึงรายการนะครับ จากหน้าซองถึงรายการพลังใจครอบครัว เลขที่ สามศูนย์เจ็ด รามคำแหงซอย หกสิบแปด แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีครอบครัวที่มีความสุข เราทั้งสองต้องขอจากท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ